ครับมาแล้วครับนะ YARIS ATIV ครับนะ หนึ่งจุดสอง Sport ครับนะปี สองพันยี่สิบสอง ครับนะใช้มาแค่ สอง ปีเองครับนะคันนี้เลขไมล์แค่ สามหมื่นสองพัน ครับนะกับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นี่สบายสบายเลยตลอดอายุสัญญาครับนะส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถออกรถกับผมได้เหมือนกันครับนะไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับนะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะเหนือออกตกใต้ส่งหมดครับนะย้ำอีกทีว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะไมล์แค่ สามหมื่นสองพัน ครับนะ หนึ่งจุดสอง Sport ครับนะส่วนรายละเอียดต่างๆอย่าไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะวันนี้ก็มี ยาริส ATIV ครับนะ Toyota Yaris ATIV ครับนะ หนึ่งจุดสอง อ่าสปอร์ตครับนะสี่ประตูครับนะตัวแฮชแบ็กเราก็มีนะใครอยากดูไปชมคลิปอ่าที่ผมเคยลงแล้วได้ครับนะครับนะอ่าคันนี้ครับนะ หนึ่งจุดสอง ATIV ครับนะ หนึ่งจุดสอง Sport ครับนะปี สองพันยี่สิบสอง ครับเลขไมล์แค่ สามหมื่นสองพัน ครับนะกับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สามารถฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆครับนะ เจ็ดพันห้าร้อย ครับคันนี้นะตลอดอายุสัญญาครับนะผมคำนวณค่างวดอ่าเป็นดอกเบี้ยปกติให้นะส่วนใครเครดิตดีสามารถรับดอกเบี้ยปกติได้ครับนะ สองจุดเจ็ดเก้า ต่ำสุดของเราคือ สองจุดหกเก้า นะอ่ามาหาผมเลยผมชนป้ายแดงให้แน่นอนนะแล้วก็ตลอดอายุสัญญาด้วยค่าเช่าอ่าค่าค่างวดนี่นะค่าผ่อนนี่อ่ามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะตัว อ่า หนึ่งจุดสอง ครับนะจะแตกต่างกับตัวตัว S Plus ยังไงนะตัว หนึ่งจุดสอง Sport เนี้ยอ่าคือเขาจะเปลี่ยนเฉพาะโฉมด้านหน้ามานะแต่ตัว S Plus นี่คือตัวท็อปนะผมมีคันหนึ่งนะก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปใครอยากเห็นติดต่อมานะครับนะแล้วก็ ในส่วนครับนี่นะนี่ Daytime ของเขาครับนะเป็นแบบ Grinding สวยๆครับนะพร้อมกับไฟ ตรงนี้ครับนะที่เป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนนะเออไม่ใช่หลอดไส้ไฮโดรเจนเป็น แอล อี ดี ขออภัย เอฟ ซี นะเป็น แอล อี ดี ครับนะส่วนไฟเลี้ยวเขายังเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนอยู่ตรงนี้เป็น แอล อี ดี สามดวงนะแจ่มๆใสๆนะสว่างมากครับนะแล้วก็ด้านหน้าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะรถปี สองพันยี่สิบสอง ครับนะตัวกระจังครับนะเป็นสีของ Piano Black ครับนะสีสวยนะตัวกระจังเห็นไหมครับนะไฟตัดหมอกไม่มีแต่ใครอยากได้ของแถมแค่ขอมานะเผื่อผมใจอ่อนนะเดี๋ยวผมจัดการให้ในส่วนนี้เลยนะครับนะอ่าแล้วก็ตัวสันข้างครับนะของฝั่งซ้ายครับนะสันเหลี่ยมนี้คมๆเลยแล้วก็ตัวฝากระโปรงนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนเพราะเราคัดรถเกรด A ครับนะส่วนมากครับนะส่วนมากที่ไม่น้อยๆมาอย่างนี้อาจจะเป็นรถยึดนะครับนะที่เราที่ทางไฟแนนซ์เขายึดมานะหมดยกเลิกสัญญานะก็เอามาขายให้เราก็ไปไปประมูลมานะส่วนล้อแม็กครับนะอ่าสีสวยครับนะเป็นยางของดันลอปครับนะปี สองพันยี่สิบสอง นะก็ติดมากับตัวรถเลยมาในขนาดยางครับ หนึ่ง แปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า แม็กอลลอยขอบ สิบห้า นะ อ่า ปัดเงามาแล้วเรียบร้อยครับนะสวยๆอย่างนี้ครับนะนี่นะแล้วก็ภายในซุ้มล้อครับให้ดูก่อนการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะตัวกิ๊บไม่เคยโดนแงะแน่นอนนะรถไมล์แค่ สามหมื่นสองพัน นะหายากนะครับนะใครอยากได้คันนี้ต้องรีบๆเลยนะส่วนกระจกนะผมให้ดูก่อนนะกระจกแท้อยู่แล้วครับนะ กระจกแท้จากโตโยต้าอยู่แล้วครับนะผมเดินดูให้รอบคันแล้วนะ นะ อ่ากระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วครับนะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตปี ยี่สิบสอง ครับไมล์แค่ สามหมื่นสองพัน เองนะตัวมือจับครับนะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับนะมีกันรอยให้แล้วเรียบร้อยเขียนคำว่ายาริสครับนะลงโครเมียมกัดมาอย่างนี้สวยๆครับนะทั้งสี่ประตูเลยนะเขาติดตั้งกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยส่วนด้านบนครับมีกันสาดนะแล้วก็สภาพของหลังคาครับสีไม่แตกไม่ลอกครับนะนี่แจ่มๆครับนะล้อแม็กด้านหลังครับนะให้ดูก่อนนะ สีสวยอย่างนี้เลยนะหายากนะครับนะแล้วก็ตัวท่อเฟกท่อเก็บสายไฟอะไรต่างๆอยู่ในสภาพดีครับนะด้านหลังตรงนี้มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยครับนะกล้องถอยเขาบอกเลยว่าโคตรชัดครับนะติดตั้งสเกิร์ตด้านหลังได้สวยมากนะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับของแท้นะ ของแท้เลยนะ ของแท้ครับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับนะแล้วก็ตรงนี้ตัดด้วยสีดำมาเงาเงาอย่างนี้หายากครับนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนะป้ายทะเบียนยังเป็นนครราชสีมาอยู่นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้ถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะติดต่อมาสอบถามกันก่อนครับนะว่าทำอาชีพนี้สามารถซื้อได้ไหมผมเงินเดือนเท่านี้ผมสามารถซื้อได้ไหมผมรับสดผมสามารถซื้อได้ไหมแค่โทรมาถามกันนะเรามาหาทางออกช่วยกันครับนะลูกค้าอยากได้รถผมก็อยากขายรถเหมือนกันนะเรามาปรึกษาหาทางออกช่วยกันครับนะว่าจะไปไฟแนนซ์ไหนผมมีบริการไฟแนนซ์ครับนะสิบกว่าไฟแนนซ์เลยไม่ต้องห่วงครับนะไปไฟแนนซ์หลักไม่ได้เราก็มีไฟแนนซ์รองให้นะใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมานะล้อหลังครับนะก่อนจะไปล้อหลังครับนะตัวแก็บครับระหว่างกันชนด้านหลังครับแล้วก็ตัวรถบอกเลยว่าไม่มีอ้าครับนะสภาพของล้อแม็กซ์สวยๆอย่างนี้หายากครับนะภายในซุ้มล้อครับตัวโช้คนี้แจ่มๆนี่นะ โช้คนี่สวยมากแล้วก็สันเหลี่ยมนี่คมๆด้านล่างนะมาพร้อมกับตัวกาบสเกิร์ตครับนะจะไม่ใช่เต็มใบนะอ่าแต่เขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะตัดด้วยสีดำอย่างนี้ครับนะ กับบอลนะ ให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นเลยนะ แล้วก็ตัวกระจกนี้ คิว อาร์ code ยังอยู่เลยนะ คิว อาร์ code ยังอยู่อยู่เลยนะแล้วก็เป็นสีดำนะตัวนี้เขาจะเป็นสีดำนะ เป็นเหมือนตัวตัว S พัดนะอ่าเป็นสีดำตัดกับสีเทาดำให้ความสปอร์ตนะดุดันยิ่งขึ้นแล้วก็ภายอ่าอ่าด้านหน้าด้านหน้าไม่ใช่ภายภายในด้านหน้านะล้อแม็ก ปัดเงาครับเรียบร้อยแม็กอัลลอยจากโรงงานครับแล้วก็ภายในซุ้มล้อครับนะให้ดูก่อน การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเลยนะในส่วนนี้ใครอยากได้รีบติดต่อมาครับนะฟรีดาวเองนะฟรีดาวนะอืม ฟรีดาวได้ทุกคันครับไม่ว่าราคารถจะล้านสองนะจะล้านสองล้านสามล้านนะฟรีดาวได้ทุกคันนะการแต้มสีจากโรงงานเห็นไหมครับนะยังอยู่ครบเลยแล้วก็จุดเม็ดอาร์คครับนะเห็นไหมสีเดียวกับตัวรถ อยากได้แค่ติดต่อมานะมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนนะเดี๋ยวผมหาทางออกช่วยแล้วก็ตัวบานพับครับนะทั้งบนและล่างครับอยู่ในสภาพดีเลยตัวท่อเฟกเก็บสายไฟในสภาพดีส่วนประตูครับนะ นี่ครับนะ ออโต้ฝั่งฝั่งคนขับครับ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อยครับนะกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยส่วนคาน บีหัวน็อตให้ดูก่อน คมๆอย่างนี้ครับนะสีไม่แตกไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนนะ สวยมากครับนะสวยมากแล้วก็ตัวเบาะนี่เป็นกึ่งหนังกึ่งผ้าครับนะนะ ให้ดูก่อนนี่นะไล่ด้วยด้ายสีขาวครับนะ นี่ตรงนี้เขาจะเป็นผ้านะ ถือว่าโอเคเลยตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวนะไล่ด้วยด้ายสีขาวครับนะ ทั้งสองฝั่งเป็นทรงสปอร์ตเข้ารูปครับนะ อืมตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับนะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นได้ส่วนฝั่งขวานี้สามารถรับโทรศัพท์ได้วางโทรศัพท์ได้เหมือนกัน แต่กุญแจเขายังไม่ใช่เป็นแบบ keyless นะ ผมให้ดูก่อนนะ เป็นแบบไขนะ ไขสตาร์ทครับนะ แต่เป็นรีโมทมาในตัวด้วย เปิดด้านเปิดด้านหลังให้ได้ด้วยนะ กุญแจนี้น่าจะน่าจะน่าจะให้สองดอก น่าจะมีสองดอกนะ มาพร้อมบางคันเขาก็มีดอกเดียวนะ แต่คันนี้มีให้สองดอก ถ้าใครอยากได้ติดต่อมาติดต่อมา อ่า เปิดรถมาครับเสียงเครื่องนี้นิ่งๆเลยนะ ตัวนี้ครับเลขไมล์แสดงที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับนะ หน้าปัดทรงสปอร์ตสวยๆครับ หายากนะ ขออนุญาตซูมออกครับนะ ในส่วนของนี้ครับนะ ขออนุญาตลดเสียงนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงครับนะ ตัวพวงมาลัยครับนะ อยู่ในสภาพดีเลยหุ้มหนังมาตัดด้วยกับสีขาวตรงด้ายตรงนี้ครับนะ อ่าแจ่มๆหายากครับนะอย่างนี้นะ ผมขออนุญาตซูมเข้าครับนะ โอเค มาในส่วนของคอนโซลครับแจ่มๆครับ ไม่มีรอยของแดดเลีย หรือตัววางเกาะโทรศัพท์นะ ไม่มีเลยนะ สภาพสวยๆอย่างนี้เนียนๆครับนะ นี่คือสภาพแรกเข้านะ รถเพิ่งเข้ามาครับนะ ชุดภาษีพรบอะไรยังอยู่ครบเลยนะ ตรงนี้ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ สามารถเชื่อมต่อตัวบลูทูธได้นะ ตรงนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ นี่เขาก็มีลูกเล่นให้นะ ใครอยากได้แค่ติดต่อมา แล้วก็มี Android Auto สามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้นะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วย เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วมาตรฐานของเราของ Toyota นะ มี Memory Card แล้วเรียบร้อยครับนะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ตรงนี้ครับนะ มีมาให้ครับนะ ชุด control ตรงกลางสวยๆครับนะ ตัวเกียร์ขั้นบันไดสไตล์ของ Toyota เขาอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวเบรกมือครับนะ นี่ครับนะ เสียงนี้แน่นๆเลย แล้วก็ตัว ดี ซี สองโวลต์ครับ ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ถือว่าโอเคเลยนะ ที่เก็บของครับนะ สวยๆครับ หายาก ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะ คันนี้ แจ่มๆครับนะ สวยๆครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปก่อนแล้วกันนะครับนะ ครับก็มาในส่วนของห้องผู้โดยสารนะ ถือว่ากว้างขวางเลยเหมือนกับที่ผมบอกครับนะ เขาเป็นกึ่งเบาะหนังเบาะผ้าครับนะ แต่เบาะบอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีไม่แค่ สามหมื่นสองพัน นะ รถปี ยี่สิบสอง เองนะครับนะ ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะ ไม่ติดต่อมาไม่ได้รถขับสักทีนะครับนะ ผมอยากให้ลูกค้ามีรถขับทุกคนครับ ทุกคนที่สนใจตัวยาริสนะ มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับนะ คานบีอยู่ในสภาพดีเลยนะ อยากได้ติดต่อมานะ พูดบ่อยเหลือเกินคุณแมนคำนี้ ก็ถ้าไม่ติดต่อมาก็ไม่ได้รถนะครับนะ ก็ตัวสปอยเลอร์เขาทำมาดีนะ นี่นะ สีสวยครับนะ สีเดียวกันกับตัวรถครับนะ อยู่ในสภาพดี แล้วก็ตัวด้านหลังครับนะเขามีถาดรองให้แล้วเรียบร้อยเขียนคำว่า ATIV ครับนะ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับนะ อุปกรณ์เติมลมครับนะ มีมาให้พร้อมแล้วครับนะ สีสวยแจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะ ภายในนะ สามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยนะสี่ใบพื้นที่เหลือด้วยนะ กว้างมากนะ ถ้าเทียบกับเท่าๆเกือบอัลติสเลยนะ ใครอยากได้แค่ติดต่อมา อืม เนี่ย กันรอยอยู่ในสภาพดีครับนะ อืม แล้วก็ในส่วนของตัวเลนครับนะ กล้องหลังบอกเลยว่าโคตรชัดครับนะ ตรงนี้อาจจะมีรอยหนึ่งเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะในส่วนนี้นะ แค่ทำความสะอาดแค่นั้นแหละ เพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะอ่าระดับแรกก็เลยมาดูที่ฝากระโปรงนะ ของโตโยต้าต้องสังเกตตรงนี้ครับนะ เขาต้องตีตาโตโยต้ามานะ ฝากระโปรงเขาต้องเป็นฝากระโปรงแท้ แล้วก็หัวน็อตนี้ไม่เคยโดนประแจแตะมา นี่ครับนะ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะ ทั้งบนและล่างครับนะ สันเหลี่ยมคมๆ ซิลิโคนตรงนี้ต้องมีร่องการใช้งาน สามารถเอาเล็บจิกดูได้ แต่อย่าไปจิกแรงนะ มันจะเป็นรอยเล็บ แต่ถ้าเป็นแข็งๆมาจำไว้เสมอว่าคันนั้นเคยมีการถอดไปทำมาแล้วยาซิลิโคนใหม่นะ แต่คันนี้รถแค่ปียี่สิบสอง ไมล์แค่ สามหมื่นสองพัน ถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะ แมนน้อยเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วครับนะ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ด้านล่างแล้ว สามารถทักมาหาผมได้เลยนะ ผมรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนนะ แล้วก็ตัวขายึดครับนะ ทั้งบนและล่างผมให้ดูก่อน นี่ครับ คลิปๆอย่างนี้เลยนะ แบตเตอรี่เกินสอง เอ้ยไม่ใช่เกินสองปี แบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ ไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะ แล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้อยู่แล้วครับนะ เครื่องยนต์ใหม่กริบอย่างนี้ครับนะ ไม่มีรอยของคราบน้ำมันเครื่องเลย ตัวไดสตาร์ทเห็นยันทองแดงครับนะ ไม่มีคราบของแปรงถ่าน ซุ้มโช้คนะ ให้ดูก่อนจุดเม็ดอาร์คครับนะ อยู่ครบสีเดียวกันกับตัวรถครับนะ คานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ อยู่ในสภาพดีเลยนะ ตัวนี้สี่สูบสิบหกวาล์วครับนะ ขนาด เก้าสิบสอง แรงม้านะ ขนาด เก้าสิบสอง แรงม้า อยากได้แค่ติดต่อมา อัตราการประหยัดน้ำมันนี้ไม่ต้องไปสืบนะ ติดหนึ่งในสามของรถที่ประหยัดน้ำมันนะ ติดหนึ่งในสามของรถที่ประหยัดน้ำมันในประเทศไทยนะ โคตรประหยัดครับนะ บอกเลยว่าอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าลิตรต่อกิโลแน่นอนนะ ใครที่อยากได้ติดต่อมานะครับนะ สุดท้ายนี้ครับนะ ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับนะ จะได้ไม่พลาดรถใหม่เข้ามาแบบนี้ครับ สวยๆแบบนี้ ไมล์น้อยแบบนี้ ปีใหม่ๆแบบนี้นะ ปี สองพันยี่สิบสอง กับ YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตครับนะ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ